คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ที่จังหวัดตากนะคะ
ใช่ครับ
รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันและก็ควบคุมโรคนะคะ ที่อำเภอพบพระค่ะ ที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ นายสมชัยกิจกิจเจริญรุ่งโรจน์นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนายแพทย์วิทยาพลศรีลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นะคะนายอำเภอพบพระ รวมไปถึงผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพบพระ สาธารณสุขอำเภอพบพระ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการร่วมกันนะคะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ การดำเนินงานป้องกันและก็ควบคุมโควิด สิบเก้า ที่อำเภอพบพระค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ ก็ได้มีการติดตามการเปิดศูนย์พักคอยหรือว่า Community Isolation นะคะ ระดับอำเภอ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่อำเภอพบพระมีการตั้งศูนย์แยกกักตัวภายในชุมชนเนี่ยจำนวน หก แห่งด้วยกัน นั่นก็คือที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราช ศูนย์โอท็อปตำบลช่องแคบ ศาลาวัดห้วยน้ำเย็นหมู่ที่เจ็ด ตำบลรวมไทยพัฒนา ศาลาปฏิบัติธรรมวัดป่าเขาแหลมหมู่ที่หก ตำบลวาเร่ และอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลพบพระ มีจำนวนเตียงทั้งหมดนะคะ สี่ร้อยสิบ เตียงด้วยกัน ขณะนี้ใช้ไปแล้ว สองร้อยห้าสิบสี่ เตียง ยังคงเหลืออยู่อีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก เตียงค่ะ
ขณะเดียวกันครับยังได้ติดตามการกระจายวัคซีนในกลุ่มนักเรียนประชาชน และผู้หนีภัยการสู้รบในพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านอุ้มเปี้ยมนะครับและการบริหารจัดการชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค สำหรับประชาชน และพนักงานขับรถขนส่งสินค้าทางการเกษตร หลังจากนั้นครับคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์แยกกักภายในชุมชน ซี ไอ ศูนย์ โอท็อป ตำบลช่องแคบด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับอัตราการได้รับวัคซีนในอำเภอพบพระค่อนข้างต่ำ ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ส่วนตำบลที่พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากเช่น ตำบลคีรีราช และตำบลรวมไทยพัฒนาพบมีการฉีดวัคซีนอยู่ประมาณร้อยละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ซึ่งถือว่าต่ำมากครับ จึงทำให้สองตำบลนี้ยังมีการระบาดที่ค่อนข้างสูงดังนั้นครับหากต้องการที่จะลดการระบาดในพื้นที่อำเภอพบพระจำเป็นต้องมีการกระตุ้นให้ประชาชนได้รับวัคซีนมากขึ้น ซึ่งจะสามารถช่วยลดการติดเชื้อและการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ได้ด้วยนะครับ
ก็อย่างที่เรารณรงค์กันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะในเรื่องของการรับวัคซีนเพื่อเป็นทางออกของการป้องกันโควิด
อืม ครับ
สิบเก้า นะคะ ไม่ใช่ว่ารับแล้วเราจะไม่ติดเชื้อ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปลดความรุนแรงของโรคนั่นเองค่ะ